รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นท่านรองอธิบดี กรมส่งเสริมการเกษตรกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมท นายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีลงนาม ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคน เป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกสบาย เป็นเรื่องที่จะทำให้ทุกคนมีงานทำมีการศึกษา เพราะฉะนั้นความเป็นเมืองจึงมี เรื่องที่จะต้องมีการจัดการ อย่างสำคัญ ผมเอง ยินดีเป็นอย่างมากที่ สำนักสมสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยเนี่ยได้เข้ามา มีบทบาทในครั้งนี้ เพราะว่าในชีวิตเริ่มต้น ของราชการผมก็ก้าวแรกก็อยู่ที่สันนิบาตเทศบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ผมยังมีความเข้าใจ ว่า ถ้า ท้องถิ่นให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วเนี่ยพลังมันจะเกิดขึ้น นะครับเรามีท้องถิ่นด้วยกันเนี่ยอยู่ในหลายระดับ สามารถที่จะเข้ามาร่วมมือกันได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่า ปัญหาของเมือง ก็มีอย่างสืบเนื่องมาโดยตลอดเช่นกันรัฐบาลทุกรัฐบาลก็พยายามที่จะกำหนดนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมความเป็นเมือง การกระจาย รายได้ การกระจายความเจริญเติบโตไปเป็นของกลุ่มจังหวัดจังหวัดแล้วก็ของเทศบาลของ ท้องถิ่นทุกรูปแบบ แต่ท่านก็จะเห็นได้ว่าในลักษณะของการกระจายต่างๆเหล่านั้นก็ยังต้องเกิดวิธีการอยู่เดิมๆอยู่ทุกยุคทุกสมัย นะครับ คราวนี้มีหน่วยงานเกิดขึ้นใหม่อีก เกิดขึ้น แล้วก็มีวิธีการใหม่เกิดขึ้นของทาง ภาครัฐ โครงสร้างใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือการกำหนดให้มีกระทรวงอุดมศึกษานะครับนวัตกรรมและวิจัยนะครับวิทยาศาสตร์ ที่เราเรียกว่าอวเนี่ยและหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการรับผิดชอบในเรื่องของการจัดงานวิจัยในการพัฒนาพื้นที่ขึ้นมาที่เรียกว่าบพทบพทตัวนี้จะเป็นคนทำเรื่องเกี่ยวข้องกับ ปัญหา ที่จะเอาข้อมูลเกี่ยวข้องกับงานวิจัยต่างๆเนี่ยมาผนึกกันมารวมกันมาจัดการกัน อย่างเป็นเป็นเป็นกระบวนการของงานงานวิจัยอย่างชัดเจน ซึ่งตลอดเวลา สองสาม ปีมานี้ในฐานะที่เราได้เป็นคนควบคุมดูแลนะครับกำกับก็เห็นความ สัมฤทธิผลเนี่ยอยู่ในหลายด้านด้วยกัน และด้านหนึ่งในนั้นคือการพัฒนาเมือง ประเด็นที่สองที่ทางรัฐบาลเองได้กำหนดไว้อย่างชัดเจน คือการกำหนดยุทธศาสตร์ ของชาติ ยี่สิบ ปี วิธีการดำเนินการยุทธศาสตร์ มีแผน นะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเราใช้มา สิบสอง แผน ซึ่งจะสิ้นสุดในแผน สิบสอง ก็คือปีหน้า และแผน สิบสาม ก็จะเริ่มใช้ในปี หกหก ในแผนของ สิบหก เนี่ย ในทุกหมุดหมายจะมีพูดเรื่องของการพัฒนาเมืองอีกเช่นกัน แต่คราวนี้มันจะมีอะไรแตกต่าง ความแตกต่างก็คงอยู่ที่ว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของความต้องการให้เกิดผลให้เกิดขึ้น มากกว่าที่จะกำหนดเป็นเพียงข้อ บัญญัติไว้ในแผนเท่านั้น เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องมาคุยกัน เราในที่นี้เอาแค่ห้องประชุมและออนไลน์อยู่ที่บ้านท่านก็จะเห็นได้ว่า มันมีเรื่องที่เราหนักใจมาตลอดในเรื่องของการพัฒนาเมือง ไม่ใช่เรื่องโครงสร้างเท่านั้น มันเกี่ยวข้องกับคนที่เข้ามาอยู่ในเมือง คนเข้ามาทำงานในเมืองนะครับ คนยากจน คนไม่มีที่อยู่นะครับ พวกนี้จะเข้ามาเป็นปัญหาของเมืองด้วย ดังนั้น ผมจึงคิดว่า วิธีการที่ดีที่สุด คือการเอา ส่วนของงานที่ได้รับมอบหมาย ให้เข้าไปทำในโครงการตามโครงสร้างที่รัฐบาลได้จัดวางไว้ ในเรื่องของการกำหนดกลไกในการพัฒนาวิธีการในการดำเนินการต่างๆเหล่านี้ นี่คือที่มาของการร่วมมือกันในการที่จะลงนามบันทึกข้อตกลง บันทึกข้อตกลงก็หมายความว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำนั้น เราจะมาตกลงกันให้ชัดเจนว่า เราจะร่วมมือสนับสนุนในการทำงานนั้นได้อย่างไร ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีและมุ่งหวังผลสำเร็จได้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดพิธีร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมวิจัย ด้านการพัฒนาและ พัฒนาเมืองและท้องถิ่นเพื่อยกระดับเศรษฐกิจและลดความเหลื่อมล้ำระหว่างหน่วยงาน หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่กับสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับ